ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่อง อัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีสวยๆเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับ เพิ่งไป รับน้องๆมานะครับผมนะฮะไม้ที่สวนก็ ก็ก็มีครับแต่ก็จะมี ซ้ำบ้างเนาะก็นะค่าจะส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับผมนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมนะครับ เหมาๆนะครับทุกๆต้นนะครับก็ ค่าส่งเพียงห้าสิบบาทนะครับ เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ ไม้สวนพิพัฒน์พงศ์นะครับไม้ตัวใหม่นะครับที่รอการตั้งชื่ออยู่นะยังไม่ตั้งชื่อเลยนะครับนะฮะราคา ช่วงก่อนสูงริบลิ่วเลยนะฮะผมเพิ่งได้มาต้นเดียวนะครับเอาลองมาเสนอนะครับถือว่าได้มาแบบ ราคา ถูกมากนะครับผมนะฮะแบ่งมาให้นะครับหนึ่งต้นนะครับ นะฮะ ของสวนพิพัฒน์พงศ์นะครับไม้ด่างนะครับ ไม้ด่างสวนพิพัฒน์พงศ์นะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับฟอร์มแม่พันธุ์นะครับ นะแบ่งอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ก่อน เปิดตัวใหม่ๆเป็นหมื่นเลยนะครับต้นนี้นะฮะ นะใครยังไม่ได้แต่ผมเล็งไว้นานแล้วแหละเพิ่งจะได้เอามาเข้า นะเอามาเข้าเข้าขึ้นไลน์ให้นะครับผมนะ อ่าอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้นะครับฟอร์มแม่พันธุ์นะครับไม้สวนพิพัฒน์พงศ์นะครับไม้ด่างนะครับ ต่อมาเป็น หลังเต่านะครับหลังเต่านะหลังเต่าเป็นไม้ใหม่นะครับผมนะ ด่าง ดีมากเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมนะแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะมีกระถางใหญ่สองกระถางนะครับเป็นหน่อเนาะนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะผมจะลืมชื่อนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับนะ ชื่อว่าแฟน แฟรี่พิงค์นะครับผมแฟรี่พิงค์นะ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเลือกต้นดูนะครับนะมีมาแบ่งอยู่ สี่ห้ากระถางนะครับนะ ไปรับมาจากสวนเขานะครับผมพิงค์ แฟรี่พิงค์นะครับผมนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทแฟแฟรี่พิงค์โหชื่อสีจะเรียกยากเนาะนะแต่เป็นไม้ใหม่นะครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแผงนะครับผมนะครับเป็นตัวแผงนะ ครับกระถางนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับ แต่หลังเต่าสวยมากเลยนะครับผมเนี่ย เมื่อ กลางกลางเดือนที่ผ่านมาต้นนี้ยังอยู่ห้าร้อยห้าสิบอยู่เลยนะครับผมนะครับวันนี้ก็ อาศัยจำนวนเนาะไปแบ่งเข้ามาแล้วก็จำนวนที่เราซื้อเขาก็จะได้ถูกลงมานิดนึงนะครับสามร้อยห้าสิบเนาะหลังเต่าเป็นไม้ที่ใบใบหนาก้านแข็งนะครับผมเดี๋ยวมาดูต้นหน่อนะครับผมต้นหน่อนะ ต้นหน่อนะฮะ ต้นหน่อนี้แบ่งอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะกระถางห้าครึ่งนะครับผมต้นหน่อนะฮะ เอ่อหลังเต่านะครับผม ขอชื่อว่าหลังเต่านะครับหลังเต่า นะมันจะนูน ความด่างจะนูนขึ้นมานะครับเป็นไม้ใบก้านแข็งนะครับผมนะหลังเต่านะครับลองเอามานำเสนอนะฮะ ทุกๆคนนะครับอันนี้เท่ากันนะครับผมได้มาเท่ากันห้าร้อยห้าสิบนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ กำลังเขื่องเลยนะครับผมเต่าตัวนี้นะครับผมหลังเต่านะฮะ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะฮะ ต่อมาก็เป็นนะเมืองนนท์แผงอันนี้แผง แผงซัดๆเลยนะครับผมนะครับปกติจะสีสีอื่นนะอันนี้เป็นสีแผงนะสวยมากเลยผมเลย อดไม่ไหวก็เอาเอาเอามาไปถึงสวนกันแล้วนะก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับผมนะครับเป็นตัวแผงของน้าเมืองนนท์ไม้ใบกลมนะครับไม้ใบกลมแผงนะครับน้าเมืองนนท์แผงนะครับผมนะฮะกระถางห้าครึ่งนะมีมาแบ่งสองกระถางนะครับกระถางละสองร้อยบาทนะครับ นะต้นไหนก็เก่งนะเลือกไม่ถูกเลยนะฮะ นะครับน้ำเมืองนนท์แผงกระถางละสองร้อยบาทนะ มีแฮปปี้เนตนะครับ แฮปปี้เนตนะครับผมนะแบ่งอยู่ที่ อันนี้ต้นทุนมาสูงนิดนึงนะสูงกว่าต้นที่แล้วเนาะ นะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมเลือกดูนะครับ กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแฮปปี้เนตอยู่เย็นเป็นสุขนะ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับแฮปปี้เนตนะฮะแฮปปี้เนตสองต้นนี้นะครับกระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอยู่เย็นเป็นสุข ต่อมาเป็นรถแผงนะรถแผงนะต้นที่แล้ว น้องอยู่ในกระถางแปดนะ สามร้อยเก้าสิบนะครับผมนะหลายท่านอาจจะไม่ได้ต้นนั้นนะเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะ ผมวิ่งไปเอามาอีกนะครับผมนะเป็นรถแผงนะครับผมนะ ในราคาสองร้อยเก้าสิบนะครับผม สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับรถแผงหน้าสวยๆฉ่ำๆนะครับผมนะกำลังเก่งรถแผงนะครับผมนะรถแผง สองร้อยเก้าสิบบาทไม่ใช่สามร้อยเก้าสิบนะเพราะว่าเธออยู่ในกระถางหกนะ เราก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายกันเนาะ นะฮะ ตัวนี้ด่างเทพๆเลย นะ หูนะครับตัวนี้เห็นแอบๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อค้าขี้ให้ดูนะ เธอจะม้วนอยู่นะ นะโอ้โหสุดติ่งครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ ต่อมานี่เดี๋ยวมาดูไม้ใหม่นะครับ ไม้ใหม่ต้นนี้มีราคาเป็นพันนะนะครับแต่เราซื้อจำนวนเยอะเราก็ได้มานะครับ ชื่อว่า เพชร เกล็ดแก้วนะครับผมเพชรเกล็ดแก้วนะครับเป็นไม้ใหม่นะฮะ นะ ครับแบ่งอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมห้าร้อยห้าสิบ ผมไม่เอาแพงหรอกครับผมเพราะว่าต้นละห้าสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างครับเอามาขึ้นไลฟ์ให้นะครับเป็นไม้ใหม่ใครเอาไปถือก่อนนะครับผมนะ ชื่ออะไรวะเพชรเกล็ดแก้วนะครับผมเพชรเกล็ดแก้วนะครับตัวนี้แบบ ในราคาท้องตลาดที่อยู่ในนั้นก็ยังโพสต์กันอยู่พันกว่าบาทนะครับผม นะ อยู่ในกระถางหกนะครับเพชรเกล็ดแก้วนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับต่อมาอันเนี้ย <coughs> หลายคนอาจจะ ไม่เข้าใจนะตัวนี้อยู่ในฟอร์มพันกว่าบาทนะครับที่ที่ในท้องตลาดนะครับ นะอาจจะเป็นไม้กระแสเนาะ ใครอาจจะรู้นะในช่อง YouTube แล้วครับปะกิมนะครับปะกิมนะ มีมาแบ่งนะครับผมนะ กระถางนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับนะมีสองต้นนี้ที่ว่า มีราคานิดนึงนะครับเพราะว่ามีชื่อกำลังโปรโมทอยู่ในขณะนี้เพชรเกล็ดแก้วนะครับกับปะกิมนะครับผมที่ผมรับมาเนี่ยเครื่องเครื่องหน่อยนะราคาหมายถึงว่าเอามาขึ้นให้ดูนะครับว่าเราเราก็มี ให้ได้ไม้ไม้ใหม่ๆนะไม้ตลาดนะครับ ปะกิมนะครับผมนะฮะ ต่อมาตัวนี้นะครับ มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้สวยจังเลยนะครับผม ชื่อว่า Fairy Pink นะครับ Fairy Pink สามร้อยห้าสิบเนาะ Fairy Pink นะครับผม สามร้อยห้าสิบ อ่ะมาดูแสงตะวันนะครับผมแสงตะวันนะครับแสงตะวันนะฮะ มีราคาสองร้อยห้าสิบนะ แสงตะวันสองร้อยห้าสิบนี่ไซส์เบลเลอร์เลยแสงตะวันนะครับเอามาแบ่งขึ้นไลน์ให้อันนี้สองร้อยนะครับผมสองร้อยแสงตะวันนะไม่ได้ต้นสองร้อยห้าสิบก็ได้ต้นสองร้อยไปนะครับ คือ <coughs> มันปลูกพร้อมกันแหละ เจ้าของเขาบอกเนาะ แต่มันอาจจะหลบแดดหลบอะไรนะความเจริญเติบโตบางครั้งชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเนาะนะครับการผ่าของเขา สองร้อยกับสองร้อยห้าสิบนะครับแสงตะวันไม้ใหม่เหมือนกันนะครับ นี่สีธรรมราชต้นนี้น่ารักจังเลยใบหนาก้านแข็งยกไม่ให้เขานะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะสีธรรมราชตัวนี้โคตรเก่งเลยน่าเทพๆนะครับผมสีธรรมราชสองร้อยห้าสิบบาท ฝากด้วยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับนะเป็นไอ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมนะครับภาษาไทยนะครับกระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะ เอ่อจะซื้อฝรั่งก็ Happiness นะครับผม อ่า พุทธ โคตรเก่งเลยนะปีศาจผมนะครับ วันนี้ผมขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับปีศาจ แดงแผงนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ สามเกอจ้า เหลือหนึ่งต้นเนาะ สามเกอเหลืออยู่หนึ่งต้นนะครับผมสามเกอ นะ สองร้อยบาทนะ กูดไนท์ น่าจะไปหมดแล้วนะครับกูดไนท์ ผมก็จำไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับไม้ราคาหลักสิบหน่อยนะ <coughs> กำบันทองหกสิบบาทจ้ะ บัวกันหาหกสิบบาทนะครับผมนะครับ รัตนลุ่งโลดแผงนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับรัตนลุ่งโลดแผงเจ็ดสิบบาทนะครับ ต่อมาก็ เทวาสุวรรณเจ็ดสิบบาทนะครับผมเทวาสุวรรณนะ ตัวนี้ใบใบโทมเนาะเราเด็ดออกให้นะครับ จันทริกานะครับผมจันทริกาห้าสิบบาทนะครับจันทริกาห้าสิบบาทนะ จันทริกาห้าสิบบาทเป็นไม้ลายลายด่างนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเพชรพระนครเพชรพระนคร พ่อค้าแบ่งสี่สิบบาทนะครับเพชรพระนคร สี่สิบบาทนะครับ ไผ่สีสุกก็สี่สิบบาทนะครับไผ่สีสุกนะ อ่ะนี่ครับ เห็นเวลาเหลือบ้างนะครับ เออเป็นมณีจันทร์นะครับผมมณีจันทร์ โอ้นี่สีครบเลยนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับผมมณีจันทร์เจ็ดสิบบาทนะครับผมมณีจันทร์ ขึ้นกระถางหกได้เลยนะเพราะว่าหากระถางสี่ไม่เจอแล้วเนาะน้องอยู่ในกระถางสี่นะครับนะ มณีจันทร์เจ็ดสิบบาทจ้ะนะฮะมณีจันทร์นะครับเจ็ดสิบบาทนะฮะ มณีจันทร์เจ็ดสิบบาท จริงๆตัวนี้มันเป็นเป็นลูกไม้นะไม่ใช่ศิลาหุ้มทองนะฮะแต่แม่อุ้มฝักมันก็เป็นศิลาหุ้มทองแหละครับนะครับ ครับผมแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะต้นนี้นะครับเจ็ดสิบบาท ลูกศิลาหุ้มทองว่างั้นนะครับ นะครับ เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะ หรือว่าเป็น เกาะเกร็ดแผงนะครับเป็นแยกหน่อนะตัวนี้นะครับเป็นแยกหน่อแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทเกาะเกร็ดแผงนะครับ ลูกไม้ใบกลมด่างนะฮะกระถางนี้นะครับ ขออยู่ที่ หกสิบบาทนะครับลูกเกาะเกร็ดนะครับหกสิบบาทนะ เม็ดสวยนะครับหกสิบบาทดารุมะดารุมะนะครับดารุมะเก้าสิบบาทนะครับผมกระถางสี่ กระถางนี้เป็นบัวกันหาบัวกันหาหน้าเทพๆนะครับหกสิบบาทนะฮะ บัวกันหานี่หกสิบบาทนะครับหกสิบบาทนะฮะ ลูกไม้จะลูกไม้นะครับผมไม้ลงหัวแล้วเนาะตัวนี้ นะครับแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นลูกของ เดตินี่นะครับผมนะครับใบหนาก้านแข็งนะครับผมนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ อันนี้เป็นบอลใบหอกเนาะ ใบหอกนะด่างขี้เละขี้เหร่เนาะคุณลุงคุณป้านะครับด่างขี้เละขี้เหร่นะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ขี้เหร่ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ ด่างแบบพาสเทลด้วยนะฮะ ใบหอกใหญ่เนาะ ครับไม้ลงหัวแล้วล่ะนะครับผมกระถางนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะใบหอกด่างสวยๆนะครับผมนะครับ มีสองต้นนะ มันเป็นหน่อทั้งคู่นะครับผมนะครับมีสองต้นนะฮะ ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนะครับผม อยู่ตัวหน้านะครับไม้เมล็ดใครสนใจก็ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะอันนี้ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด อ่าเดี๋ยวมาดูรถตัวนี้มันกึ่งแผงอะลูกค้า รถรถกึ่งแผงนะครับผมกึ่งแผงตัวนี้ จะแผงก็ไม่แผงนะแต่ก็แผงนะครับผมหลอดใหม่ฮาร์ฟเครื่องเลยนะครับผมนะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่เอาร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอ่าสะดุ้งสะดุ้งราคาสะดุ้งนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็น ลูกไม้ด่างนะครับผมลูกไม้ด่างผมเหลืออยู่สองต้นนะลูกค้านะครับลูกไม้ด่างนะ ลูกไม้ด่างไม่ใช่เอ่อแม่ฟ้าหลวงนะครับลูกค้าใบหนาก้านแข็งต้นนี้นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับลูกไม้ด่างนะครับผมนะ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมด่างแบบนี้นะครับ มีสองต้นนะลูกค้า กระถางละร้อยห้าสิบบาทไม้มีจำนวนน้อยเพราะว่าผมเหลือสองต้นจริงๆก็ แบ่งไปไม่กี่ต้นนะครับอ่ะ อยู่ตอนหน้านะครับ เอ่อโชคลำสามพาสเทล ไซส์ใหญ่ๆโตๆนะครับผมนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพาสเทลพ่อค้าให้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ดารานพรัตน์แผง มีสองต้นที่ผมเก็บไว้ดูหน้าเนาะมันด่างแปลกดีฮะมันใบแบบ แล้วมันก็ไม่ค่อยโตมากนะมันก็อยู่อย่างนี้นะ เนี่ยไม้ตัวเนี้ยสองต้นเนี้ย <coughs> สามเดือนกว่าแล้วนะครับผม อ่ะผมแบ่งนะครับผม แบ่งกระถางละ <coughs> ดารานพรัตน์แผงนะครับแบ่งกระถางละเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับมีได้สองต้นนะครับ ผ่าแผง เจ็ดสิบบาทนะครับ ดารานพรัตน์ผ่าแผงนะครับผมเจ็ดสิบบาทกระถางละเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะ พระนางมณีวัสนานะครับกระถางสี่เนาะนะพระนางมณีวัสนากระถางสี่แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทพระนางมณีวัสนานะครับ จันทริกานะครับจันทริกาห้าสิบบาทนะครับผมจันทริกาห้าสิบบาทเป็นไม้ด่างที่สวยนะครับผมนะ อันนี้เป็น ลูกไม้นะครับใบกลมด่างนะครับผมนะครับห้าสิบบาทนะครับผมลูกไม้ใบกลมด่างห้าสิบบาทนะครับนะพ่อค้าแบ่งห้าสิบบาท ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะปิดท้ายรายการไปที่ทองอำไพนะครับผมทองอำไพ ทองอำไพให้อยู่ที่กระถางละ ดูนะ กระถางละห้าสิบบาทนะครับผมทองอำไพไซส์นี้นะครับพ่อค้าให้ห้าสิบบาทนะครับผมทองอำไพนะครับเอาไปขึ้นกระถางแปดได้เลยนะครับผมทองอำไพห้าสิบบาทนะครับผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ